สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อโจแม่นุชก็มาถึงแล้วนะคะ น้องเพิ่งได้รู้พิธีของเพิ่นแล้วนะคะ ก็คือรำหน้าไฟอยู่หม้องศาลาศพนะคะ บ่ได้รำหน้าเมรุ จากที่ถาม อ่า ทางผู้ใหญ่ที่นี่มานะคะ หรือจักจั่งใดก็บ่จักพี่น้องคะ เป็นพิธีที่แปลกใหม่มากสำหรับหนู ร่างอยู่เมรุแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ ดวงจิต เลาก็รับรู้คือเก่านะคะ ไม่ว่าจะจัดพิธีรำอยู่ตรงหน้าร่างหรือยังไงก็ บุญกุศลก็ถึงเลาคือเก่านะคะ ตอนนี้แม่นุชกับพ่อโจมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราสิไปถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมพระเอกนะคะ โดยมีน้องทองเหม็นนั่งอยู่ด้วย <laughs> เพิ่นแซวเราแล้วหว่างใด เพิ่นปิดรูดังนะคะ พี่น้องนั่นนั่นนั่นเริ่มมีการนั่นอยากแสดงกล้ามดากแล้วพี่น้องคะ สรุปแล้วน้องไม่ค่อยเต็มนะคะคนเนี้ย เขาเป็นเด็กปัญญาอ่อนนิดนึง นิดนึงเท่านั้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมที่มีสาระดีกว่านะคะ พี่น้องคะ อาจจะมีอารมณ์ดีบ้างบางช่วงโศกเศร้าบ้างบางช่วงก็คือแบบบ่ต้องซีเรียสหยังหลายนะคะ สิให้โศกเศร้าไปเบิดมื้อเบิดวันก็คือสิบ่เป็นอันดีกับทุกคนนะคะ เพราะในความรู้สึกลึกๆทุกคนก็โศกเศร้าอยู่แล้วนะคะ อาจสิเห็นบางมุมหัวแหน่โศกเศร้าแหน่ เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตค่ะ ทุกวันนี้งานศพไม่จำเป็นต้องนั่งร้องไห้ตลอดทั้งวันนะคะ พี่น้องค่ะ ที่วัดก็มาฮอดแล้วนะคะ น้องหยือก็มาถึงแล้วนะคะ ส่วนน้องแบมเราก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ หว่างเคลื่อนร่างน้องก็ร้องไห้พี่น้องคะ เห็นแล้วเราล่ะสิไห้นำ พี่วัดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตมาถ่ายนะคะ
ผมขึ้นมานอนอยู่ไง ผมขึ้นไปนอนมารับอ่ะไปนอนมารับเป็นโอ้ยตาตาหน้าหน้ามือสุดท้ายของเจ้าแล้วเนาะผู้เอกกันดอก ไม่รู้ว่าจะแบบ จังไหนเนาะ อ่า หาคนแบบผู้เอกเนี่ยหายากมากๆนะ บอกเลยว่าหายากมากๆแล้วไม่มีใครแทนได้หรอกเพราะว่า คนแต่ละคนคือด้วยบุคลิก อ่าแล้วก็ คือตัวตนของ ผู้เอกแตกต่างจากจากผู้ทุกๆผู้ อ่า แล้วก็ด้วยความผูกพันเลย ด้วยความผูกพันผู้เอกอยู่กับเฮามาโดนเนี่ย ผู้เอกอยู่กับวงมานาน ผู้เอกอยู่กับวงมานานหมายถึงว่า วุฒิภาวะนะ วุฒิภาวะพอในการที่จะแบบ สแมนคือพรรษาถึง อ่า พรรษาถึงแล้วก็ ลูกๆที่มาใหม่ก็เลยให้ความเคารพผู้เอกให้ความเคารพว่าเราเป็นคนเก่าคนแก่ของวง คนเก่าคนแก่ก็คือคนที่สู้มากับพ่อไง อ่าผู้เอกปีที่แปดปีที่เก้าแล้ว ปีที่แปดย่างเข้าสู่ปีที่เก้าแล้ว อ่า เพราะว่าพ่อบริหารได้สิบปีพอดีบริหารในปีสองปีแล้ว แล้วครูเอมาต่อไงครูเอมาทำงานด้วยกันไง แต่ก่อนนี้พ่อลุยคนเดียวปีแรกลุยคนเดียวหมายถึงว่า ทีมผู้บริหารนี่บ่มีแขนบ่มีขาเลย อ่าตอนนี้ในทีมผู้บริหาร อ่าในการคำว่าบริหารคือผู้ฝึกหรือบ่ได้ไปงานนี่ เอ่อผู้ฝึกกับผู้บี้เนี่ยแต่กี้แล้วผู้ฝึกไม่ได้ไปงานแล้วพ่อคนเดียวไปจัด blocking เออจัด blocking ไม่มีครู
ได้ยินพี่แดนเซอร์เขาพูดไว้อยู่ว่าพ่อเป็นคนจัดเอง
ก็ถามพ่อพี่วัดดูดิพี่วัดมาอยู่สาวน้อยพี่วัดมาซ้อมพี่วัดมาเป็นแดนเซอร์ร้อยมาเป็นแดนเซอร์แล้วพ่อจับบล็อกถือบักคาโลจัด blocking เดินซ้ายเดินขวาชี้บอกว่าเอาวัดศิวดลอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แต่คือด้วยเรายอมเหนื่อยตั้งแต่แรกๆแล้วเราต้องมีแขนมีขามาตามมาช่วยเราไงแล้วครูเอ อ่าครูเอมาแล้วก็ละมา มาแล้วล่ะ ครูเอครูปอนะ อ่าแต่ครูเอนี้ คือไม่ต้องพูดถึง ในด้านคุณงามความดี คือเงินเป็นล้านสองล้านสามล้านไม่เคย คอร์รัปชันวงแม้แต่บาทเดียว อ่า นี่แหละสิ่งที่คุณงามความดีของของผู้เอคือ เรื่องเงินเรื่องทองบ่มีดังค่อย แล้วก็ดูแล ดูแลสมาชิก ดูแลครอบครัวไม่ใช่เฉพาะงาน เขาไม่ใช่คนทำงานอย่างเดียวเขาคือคนในครอบครัวจริงๆ แต่เป็นอยู่ที่บ้านเนี่ย เป็นแม่บ้าน อ่าเป็นแม่บ้าน เฮ็ดกับข้าว ดูแลลูกดูแลหลานเห็นไหม หลังๆมาเพิ่มเราก็จะไปส่วนเอาลำเพิ่นลำแพน YouTube เห็นไหม อ่าเราส่วนเอาสอนุชเราส่วนเอาครอบครัว ดูแล ลูกน้องใครจะอะไรยังไงลูกทีม อ่าใครเกิดอาการอะไรยังไงใครเป็นแบบไหนครูเอจะรายงานหาพ่อตลอด อ่า มันมากกว่าคำว่าครูครูเอมากกว่าคำว่าครูนะ แล้ววันนี้ครูเอไม่อยู่พ่อก็ถือว่าโอ้ ขาดบุคลากร คนที่สำคัญขององค์กรเราเลยนะ นี่ขาด ขาดหัวใจรักอีกอีก อีกหนึ่งหัวใจที่ขับเคลื่อน ของทีมงานสาวน้อย อ่าแล้วปกติคือแกก็จะไปกับแม่ปี เนี่ย คือเงินแม่ปีผู้ไกลเนี่ย เนี่ย มันก็จะไปแล้วคนไหนที่อยู่ใกล้ครูเอ คือคนนั้นแหละที่ครูเอฝากฝังไว้ไงเราเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆคือไม่ต้องห่วงนิสัยใจคอ อ่า ไม่คิดว่าแกจะไป ล่าสุดแม่ปีได้เจอแกวันไหนอ่ะ
วันที่เก้าพอโทรหาเราวันที่เก้าก่อนแล้วสิเข้าโรงพยาบาล
ไม่ได้โทรเฉยไม่ได้เจอใช่ไหม
ไม่ได้เจอเลยค่ะวิดีโอคอล
อ่าวิดีโอคอลเฉย ผมเจอแกวันที่เจ็ด ที่ผมลงมาจากกรุงเทพเลยนะ ผมมาหอดบ้านวันที่เจ็ดย่ำเช้า เดินทางกับกับกลับมาจากกรุงเทพวันที่หก ตกช่วงแรกๆแล้วมาหอดสอดแจงวันที่เจ็ด แล้ว แล้วเกือบไม่ได้เจอแกพอได้เจอแบบตกใจเลยว่า น้ำหนักลงยี่สิบโล แล้วครูเอพูดแบบ แบบ แบบเชื่องช้าน่ะพูดแบบแบบเชื่องช้าพูดแบบช้าๆแล้วก็แบบ จนแบบแล้วแกแกห่วงวงตลอดจนแบบเจ้าไม่ต้องห่วง เจ้าเอาชีวิตตัวให้รอด อ่าไปหาหมอ ค่ายาไม่ต้องห่วงหลักหมื่นหลักแสนก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลูกดูแลเองเอาผมต้องเอาชีวิตเจ้าให้รอดพ่อถึงพูดคำนี้เลยนะ อ่าผู้เอต้องต้องเอาชีวิตต้องให้รอด หนูไม่ตุยแน่นอนครูเอพูดแบบนี้เลยนะกับพ่อนะหนูไม่ตุยแน่นอน ครูเออย่าท้อนะถ้าท้อแล้วถ้าทรุดลงมาเนี่ยเจ้าตุยนี่ดิคือบอกหยอกเล่านะแกมยิกแกมหยอกแล้วนะ เออ เจ้าอย่าคิดหลายนะไม่ไม่ไม่ หนูสองเดือนหนูจะกลับมา หนูไม่ตุยแน่นอนครูเอพูดหนูไม่ตุยแน่นอนหนูสู้ค่ะหนูสู้เต็มที่ค่ะ โอ้โหคำนี้ยังก้องอยู่ในหูเลยหลับตาลงยังจำได้เลย อืม
แล้วก็วางกันแล้วก็ว่าแม่แป๊บเดียวหนูหายแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็กลับมา
อ่าเห็นไหม
แป๊บเดียว
แล้วไปหาหมอหนูก็ดีขึ้นแล้ว
หนูหนูหนูลาบอสกับซ้อแล้วบอกแล้วบอกแกแล้วหนูไปไม่เกินสองเดือนนะแม่เดี๋ยวก็กลับมา
แล้ววันต่อมานั่นแหละช่วงวันที่เก้าเขาโทรหา
เรียนพอ
แล้วหลังจากนั้นคือทักก็ไม่ตอบเลยมา
เพราะว่าโทรศัพท์แกจับไม่ได้
มารู้ทีหลังก็คือ เริ่มทรุดลงเริ่มทรุดลงแล้วก็พี่แดงคนดูแลก็คือจับโทรศัพท์ไม่ได้แล้วไงไม่จับโทรศัพท์แล้ว อาการคนป่วยเริ่มทรุดแล้ว ก็เลยถาม ถามพี่แบงค์อ่าแล้วซอก็ ดูแลแบบ พี่แดงดูแล ถามไถ่มาตลอดอาการยังไง ตามจริงไม่คิดว่าจะทรุดแรงขนาดนี้หรอก แต่เล่าก็คือ เนาะ เล่า ถ้าเล่าไปหาหมอเนี่ยถ้าเล่าดูแลเจ้าของดีก็นี่ น่าจะทันไง เล่าก็สิบ่คิดว่าเจ้าของสิตุยอยู่แล้วโอ้โอเคเลยบ่คิดว่าเจ้าของสิตุย พี่เปาสวัสดีครับ
พอมาแล้ว
ยิ่งอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแทบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ด้วยกัน ป่วยกันมาส่งกัน เราก็ได้คิดว่าเราชีวิตเราสุดท้ายเราเราจะได้ทำไปเนาะนั่นก็บอกอยู่แล้วว่าสองเดือน
นี่นะคะ ได้ฟังแล้วก็เศร้าสิร้องไห้นำแม่ปิ
เราสองเดือนค่อยตายนะ
พี่เปายิ่งอยู่ด้วยกันตั้งแต่โอ้
พี่น้องค่ะ
ไปงานไปอะไร
แม่นอยู่นำกันนอนนำกันขนาดแบบยังอยากกับอยู่ที่นำกันตลอดช่วงซ้อมช่วงหยังอยู่นำกันตลอด
อืม
แม่น
เออนี่แหละคนเฮาเนาะจักสิว่าจั่งใดยามมีชีวิตอยู่ก็ฮักกันหลายๆเด้
อายุจริงๆอะบ่เป็นน้องบ่เป็นน้องข่อยเด้
อ เออสร้างพลังบวกให้กันหลายๆฮักกันแพงกันครับ
อ่า แล้วก็ตามบัตรสามสิบสามปี
อายุคนเฮาอย่างหลายก็บ่กลายเกินร้อย ยังก็บ่สิปล่อยลงห้อยเกิดขี้เขาเอาไฟเผาก็บ่ฮ้อนนอนนิ่งก็บ่ถึงว่าล่ะ ขณะที่ยังมีลมหายใจที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ปีเจประมาณ เจปีเตี้ยง
เป็นพลังบวกให้กัน
ประมาณเท่าไหร่
รักกันเยอะๆรักกันมากๆเด้อลูกเต้า
เอา
ทุกคนเนาะ
นี่พี่น้องคะตอนนี้บรรยากาศฝนก็ตกหนักแล้วนะคะ
พร้อมกับเอฟซีครอบครัว
เริ่มทำพิธีแต่ว่าฝนตกมาอย่างรุนแรงแล้ว
ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวเห็นเม็ดฝนบ่ค่ะ
ไปไปไหนเขาก็ได้มาหา
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเริ่มการแสดงแล้วนะคะ เลายิ้มเปรยๆมองอยู่นะคะ สำหรับคลิปใดคลิปใดก็ขอให้ครูขึ้นสรวงสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อครูเอ๋ย สำหรับคลิปนี้นะคะน้องผึ้งขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บ่ได้เมื่อบ้านเนี่ยโด นๆปีนึงบ่ได้